วันหนึ่ง สมชายเดินไปตามทาง และแล้วเขาก็พบกับลูกชิ้นวิเศษ กลิ่นหอมกรุ่นลอยมาแต่ไกล ชวนให้หลงไหล สมชายอดใจไม่ไหวที่จะเข้าไปดูให้ใกล้ ลูกค้าขอพรจากลูกชิ้นวิเศษที่สมชายพบเจอ ความมหัศจรรย์จึงเริ่มต้นขึ้น โลกพลิก ความจริงบิดเบี้ยวไปหมดแล้ว สมชายต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอันเหลือเชื่อนี้ ลูกชิ้นของสมชายดังไกลระดับตำนาน ลูกค้าแน่นขนาดจนแทบไม่มีที่ว่างยืน เงาของบางสิ่งบางอย่าง ลึกลับ ค่อยๆปรากฏตัวขึ้น ท่ามกลางความพลุกพล่านของร้านลูกชิ้นสมชาย การไล่ล่าสุดระทึก ท่ามกลางความวุ่นวาย สมชายหนีไม่พ้น เงาปริศนายังคงติดตามเขา สมชายพบที่ลับเล็กๆ ซ่อนตัวได้ชั่วคราว ความปลอดภัยอันน้อยนิด ท่ามกลางความวุ่นวาย การเจรจาเริ่มต้นขึ้นอย่างตึงเครียด สมชายต้องหาทางออกจากสถานการณ์อันตรายนี้ คำตอบคืออะไร ชะตาชีวิตของเขาจะดำเนินต่อไปอย่างไร เส้นทางของสมชายถูกกำหนดแล้ว นี่คือการตัดสินใจที่เปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป ชีวิตใหม่ของสมชายเริ่มต้นขึ้นแล้ว เขาใช้พลังที่เหลืออยู่อย่างชาญฉลาดเพื่อก้าวต่อไป